ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับตั้มวราวุธ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ขอเสียงคนน่ารักที่ชอบเอาแต่ใจหน่อยนะ เห็นใครๆคงบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาพูดพูดตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ ขอเสียงคุณลูกค้าหน่อยครับอีกหนึ่งทีเดียว เย้เฮ้เฮ้ ที่ยืนอยู่ตรงนี้โบกมือไปด้วยกันได้ครับผม เย้ Hello my darling สวัสดีครับ น่า กรี๊ดดังขนาดนี้ มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นณเดชน์ไงไม่รู้ครับผม อ่าสวัสดีคุณลูกค้าเดอะฮับทุกท่านนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีคุณลุงคุณป้าน้องๆหนูๆนะฮะ วันนี้ถามกันก่อนเลยนะฮะที่นั่งกันนิ่งๆตรงนี้รู้จักผมหรือเปล่าครับผม คุณป้าคุณป้าบอกไม่รู้จัก ตอนนี้คุณป้ารู้จักยังฮะ แนะนำตัวก่อนผมตั้มวราวุธนะครับผมคุณป้าลองเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดดูนะครับ คุณป้าเปิดไปคุณป้าอาจจะสับสนว่าดีเจพุทธหรือว่าตั้มนะฮะใช่ไหม คืนนี้สองทุ่มตรงทางช่องวันดูด้วยครับสี่โพธิ์ดำนะครับคุณป้าครับผม บอกให้ลูกหลานเราเปิดเลยนะครับ ทำความรู้จักกันตรงนี้ไม่เป็นไรคุณป้าพอเต้นได้ไหมครับวันนี้ พอเต้นได้ไหมฮะ เต้นได้อยู่เนาะ เอาล่ะคุณป้าเต้นได้แต่เรายังไม่ให้เต้นครับผม เพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลง ช้าๆก่อนนะฮะยังไม่เร็วมากอยากให้ทุกคนร้องตามกันเชื่อว่านะฮะในที่นี้ร้องตามกันได้อย่างแน่นอนโอ้โหวันนี้น้องๆหนูๆนะฮะมากันเยอะมากอ๋อวันนี้วันหยุด วันอาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่ก็หยุดกันนะครับผมใครซื้อของ OTOP ไปแล้วบ้างครับวันนี้ ใครได้ของแล้วบ้างฮะโอ้ยกมือเถอะไม่ปล้นหรอกครับผม แหม เอาล่ะซื้อของกันไปนะครับผมฟังเพลงเพราะๆกันไปเพลงต่อไปอยากจะอ้อนทุกๆคนนะครับผ่านเพลงนี้ฮะไปฟังเลยครับ รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ได้ รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเรา เพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกันเธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉันรัก ก็รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป เลยอยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดตามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่ เธอ โอ้ โอ้โอ้ รักฉันรักฉัน จะไม่ทำ รักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว จะเป็นไรที่เธอไม่ได้เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่ เธอ ยังมีแค่เธอ แค่ เธอ ขอบคุณมากครับ บอกเลยว่าโชคดีนะครับผมที่เพลงนี้เป็นเพลงสตริงถ้าเป็นลูกทุ่งก็จะออกลิเกมากๆเพราะอ้อนทั้งเพลงนะครับผมรักฉันรักฉันเถิดนะนะฮะคุณป้าข้างหน้าหน้าเคยฟังเนาะ เพิ่งเคยฟังวันนี้เนาะเพิ่งเคยฟังกันวันนี้นะครับ ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเป็นงานสืบสานอนุรักษ์ความเป็นไทยนะฮะสืบสานเรียกว่าเป็นสินค้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผมเป็น OTOP ซึ่งก็ การเลือกศิลปินนั้นแน่นอนครับผมต้องเอ่อเลือกจากความเป็นหน้าชนบทนิดนึง นะฮะ เพื่อเข้ากับ บอกเลยนะครับผมในเรื่องของความเป็นภูมิปัญญานั้นหน้าตาแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ นะฮะวันนี้เขาจึงเชิญผมมาเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับเป็นวันปิดดีใจมากๆครับผม รู้สึกว่ามีความคิดเข้าข้างตัวเองมาอยู่เสมอกับวันนี้นะฮะ มีหลายบูธมากๆที่เดินช้อปปิ้งกันยังไม่มีโอกาสได้เดินแต่เมื่อกี้เห็นตอนแรกๆวันนี้กะว่าจะใส่ชุดไทยมาเหมือนกันแต่แรกกะว่าเอ๊ะเดี๋ยวใส่ชุดไทยมาดีกว่าลองแล้วด้วยลองใส่เสื้อผ้าไหมเลยครับคุณแม่ครับใส่เสื้อผ้าไหมมาเลยส่องกระจกปั๊บอาจารย์ยิ่งศักดิ์สวัสดีครับ ไม่รอดจริงๆเลยมาเท่านี้ก่อน การผูกเนคไทและเข็มขัดกุชชี่เหมาะกับเราที่สุดแล้วครับผม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าดูดีจริงๆ รักที่เห็นที่พบก็มีอยู่จริงรักที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอยู่ที่ว่าใครจะทางต้านไหวส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้วขอยาวเพียงใดก็ เชื่อว่ารักที่แท้ต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นเดิมเดิมก็แค่ฝันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เธอเชื่อไหมว่ารักของฉัน นั้นมีจริงขอเพียงคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรัก Oh I just wanna be เธอจะได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน Oh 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 yeah จะได้ยินแล้วก็ขอให้เดินผ่านมาได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามาเธอมาลองแล้วก็วางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกันเธอเชื่อไหมว่ารักของฉันน่ะ ก็ขอเป็นคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป ว่า I just wanna be a เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ไหน ก่อนที่จะรุกที่ดีอยากเธอจะรู้วิธีดูแลคนที่มี จะไม่ปล่อยให้มีใครต้องเหงาจะไม่ปล่อยให้มีมือต้องเหงารักของเรา ขอบคุณทุกคนที่มี หัวใจ ตรงกันนะครับผมก็คือ ข้างหน้านี้ซึ่งบอกเลยว่าถ้าตรงกันทุกคนผมคงเป็นคนหลายใจมากนะฮะ เอาเป็นว่าทุกคนร้องตามกันได้ดีแล้วครับผมเพลงต่อไปจะเริ่มเต้นแล้วนะครับข้างหน้านี้นะฮะ นั่งเก้าอี้กันมานานมากแล้วนะครับเมื่อยหรือยัง บอกตรงๆนะครับผมมองไปตรงนี้เหมือนรอรถทัวร์เลยครับ น้องๆครับผมสี่คนนี้ขออนุญาตเรียกน้องเนาะน้องหรือพี่ ถ้ามันเบียดขนาดนั้นก็ยืนกันบ้างก็ได้เนาะ มันก็มันมันก็แน่นๆหน่อยแล้วตรงนั้นนะเนาะผมมีป้ายด้วย ขอบคุณนะฮะสำหรับการลงทุนทำป้ายนะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับผม แม้จะไม่มีไฟแต่ ดูได้ถึงหัวใจที่ตั้งใจทำมา ครับผม ครับผม เปล่าค่ะ เปล่าค่ะหนูมาดูทุกวันเลยป้ายไฟหนูเสียตังค์ให้พี่ไอซ์สลันยูไปหมดแล้วค่ะ ของพี่พี่วันสุดท้ายพี่เอากระดาษไปก่อน ใช่ป่ะ